นักลงทุนในฝั่งทองคำยังคงรุ้นนะครับว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ถัดไปก็คือสัปดาห์วันที่ 18 กันยายนเฟดจะลดดอกเบี้ย 25 หรือ 50 basis point กันแน่นะครับเราก็มองว่าถ้าเห็นการปรับลดดอกเบี้ยในระดับ 50 basis point ทองมีโอกาสฟื้นครับแต่ถ้าปรับลดดอกเบี้ยเพียงแค่ 25 basis point มองว่าทองก็มีโอกาสอ่อนตัวหรือมีโอกาสย่อตัวลงต่อครับ YLG มองครับว่าถ้าลดดอกเบี้ยในระดับ 25 basis point เนี่ยน่าจะเห็นการอ่อนตัวหรือการซึมตัวลงมาของทองคำในโซนระดับ 2,470 2,450 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับซึ่งระดับดังกล่าวเนี่ยเป็นกรอบด้านล่างของทิศทาง sideway up ในระยะกลางครับ ในระยะสั้นนะครับเราอาจจะใช้ภาพของปัจจัยทางด้านเทคนิคเนี่ยเมื่อมาดูพฤติกรรมของราคาเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับเรายังมองว่าถ้าราคาทองคำยังมีการทิ้งตัวลงหรือเป็นลักษณะของการแรงขายในระดับที่ค่อนข้างสูงหรือพูดง่ายๆว่าไม่มี all time high ใหม่เหนือ 2,532 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับภาพดังกล่าวเนี่ยยังมีโอกาสที่จะเห็นทองคำพักฐานหรือเป็นการอ่อนตัวลงในช่วงสั้นครับเราแนะนำว่าแบ่งทองคำออกขายก่อนถ้าไม่ผ่านแนวต้าน 2,507 เหรียญ 2,511 เหรียญนะครับคิดเป็นทองไทยเนี่ยประมาณ 40,150 40,200 บาทต่อบาททองนะครับถ้าราคาทองเกิดผ่าน 2,532 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 40,500 บาทต่อบาททองคำขึ้นไปได้จริงอาจจะทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของการพักฐานเนี่ยเสียไปเรามองว่าทองก็มีโอกาสปรับตัวหรือขยับขึ้นต่อแต่ถ้าไม่ผ่าน แนวต้านระดับดังกล่าวแนะนำขายออกมาก่อน จะเข้าซื้อเนี่ยรอราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมานะครับ 2,470 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นโลหรือเป็นกรอบด้านล่างที่ราคาทองคำลงมาชนแล้วเกิดจังหวะของการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับ ในเดือนสิงหาคมราคาลงมาชนระดับดังกล่าวรอบนึงแล้วก็ในช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาทองก็ลงมาชนระดับดังกล่าวรอบนึงนะครับถือว่าเป็นโลในช่วง2สัปดาห์3สัปดาห์ที่ผ่านมา ดังนั้นถ้าจะเข้าซื้อรอราคาเข้าใกล้แนวรับระดับดังกล่าวให้ได้มากที่สุด ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดไม่ได้เป็นบวกกับทองคำหรือทองเกิดยืนเหนือระดับดังกล่าวไม่อยู่ เรามองว่ารับสำคัญที่เป็นแนวรับระยะกลางที่ทองไม่น่าจะหลุดนะครับคือ 2,450 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็อาจจะมีการแบ่งไม้เข้ามาซื้อถัวหรือเข้ามาสะสมเพิ่มเติมที่แนวรับระดับดังกล่าวครับ ทั้งนี้หากคิดเป็นทองไทยเนี่ยประมาณ 39,550 ถึงระดับ 39,250 บาทต่อบาททองคำก็ถือว่าเป็นระดับที่น่าจะเข้าไปเก็บหรือสะสมทองคำ เพิ่มเติมถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้กับระดับดังกล่าวครับ